สวัสดีนักเรียนทุกคนถึงครูไหมครูไม่ได้ล่อมันได้จอเธอหลายวันแล้วเธอว่าแต่ว่าการมาของครูครั้งนี้ลูกนะครูมาเพื่อจะบอกพวกเธอว่าคลิปนี้ ครูไม่มีอะไร จริงอะไร ครูไม่มีอะไรครูไม่กี้กอกเธอหรอกครูไม่มีอะไรจะพูดกับพวกเธอนะคลิปนี้ อันเธอยังแลอยู่เหรอ อ๋อเหรอเธอไม่ไปทีเหรอ เก่งจังนะเธอ อันยังแลอยู่แล้วแสดงว่าเธอทำท่าเรื่องเพื่อนเหมือนกันนะเธอนะแสดงว่าเธอสอบผ่านแล้วเธอคลิปนี้มันเป็นการทดสอบว่าเธอจะแลจบคลิปหรือเปล่าถ้าจบคลิปแสดงว่าเธอมีความสนใจในเรื่องเพื่อนเป็นที่หนึ่งในจิตใจ ครูให้คะแนนเต็มสิบไปเลยเธอแล้วเธอต้องคอมเมนต์นะใครแลจบต้องคอมเมนต์นะ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนเธอแลด้วยถ้าเพื่อนเธอมาคอมเมนต์แสดงว่าเพื่อนเธอเขาแลจบเหมือนกันแสดงว่าเขาก็ทำท่าเรื่องเพื่อนเหมือนกัน นี่แหละลูกศิษย์ครูทั้งหมดเก่งมากพวกเธอ คิดถึงเธอนะ